อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาที่สำหรับชาวพุทธเราที่พากันรักษา อริยประเพณีคือการบิณฑบาตแล้วก็การใส่บาตร มาเป็นประจำแต่ไหนแต่ไรมา เพราะว่าพระเณรเราปากท้องของพระเณรก็ฝากไว้กับคณะศรัทธาญาติโยมคณะศรัทธาญาติโยมก็เป็นผู้ที่บำรุงดูแลอุปถากให้พระเณรอยู่ได้ เพราะว่าชีวิตทุกชีวิตนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นคฤหัสถ์หรือฆราวาสไม่ว่าจะเป็นพระเจ้าพระสงฆ์ก็ต้องเลี้ยงชีวิตด้วยอาหารด้วยการบริโภค ต่างๆทั้งหลายเช่นกันไม่ได้แตกต่างกันเลยชาวบ้านก็ต้องกินพระก็ต้องฉัน แต่ว่าพระ ไม่สามารถที่จะไปขนขวายแสวงหาได้ดังคณะศรัทธาญาติโยม แต่อาศัยได้แต่คณะศรัทธาญาติโยมเป็นผู้อุปถากเป็นผู้บริจาคให้มาพระท่านจึงได้อาศัยจึงอยู่ได้ในการเลี้ยงชีวิตของท่าน เพราะฉะนั้นเมื่อคณะศรัทธาญาติโยมได้ทำหน้าที่คือการอุปถากวัดถาก ภิกษุสามเณรด้วยปัจจัยเครื่องอยู่เครื่องอาศัยต่างๆทั้งหลาย เมื่อพระภิกษุทั้งหลายได้รับความสะดวกสบาย ในความเป็นอยู่ไม่ต้องไปดิ้นรนทะเยอทะยานขวนขวายแสวงหามาจากที่ไหน ดังเช่นชาวบ้านเขาเราก็เอาโอกาสตรงนี้แหละมารีบเร่งขวนขวายศึกษาประพฤติปฏิบัติธรรม เมื่อมีความรู้ความฉลาดในธรรมก็นำธรรมทั้งหลายเหล่านั้นแหละมาแนะนำสั่งสอนบอกกล่าวต่อคณะศรัทธาญาติโยมคณะศรัทธาญาติโยมเมื่อได้ครูบาอาจารย์ที่มีความสมบูรณ์ด้วยข้ออรรถข้อธรรมแล้วก็น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติก็เชื่อเถอะว่าก็จะมีแต่ความเจริญในธรรมของพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นเมื่อต่างท่านต่างคนต่างได้ทำหน้าที่ของตนเองด้วยดีแล้วพระศาสนาของเราคือธรรมะที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศสอนโลกไว้นั้นก็จะให้ผลต่อผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตลอดไป ศาสนาของเราก็จะมีแต่ความตั้งมั่นมั่นคงตลอดไปอย่างแน่นอน แม้นบุคคลอื่นที่เขายังไม่รู้จักยังไม่เคารพศรัทธาศาสนาเพราะความไม่รู้จักเขาของเขาเองแต่เมื่อเขามาได้สัมผัสมาได้พบได้เห็นหรือได้ยินได้ฟังก็อาจจะปลูกศรัทธาขึ้นมาในบุคคลต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นได้เพราะฉะนั้นก็เป็นการเผยแผ่ศาสนาของเราให้กว้างไกลออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆดังเช่นเราจะเห็นว่าทุกวันนี้ศาสนาพุทธของเรานั้นไม่ได้อยู่เฉพาะ กลุ่มชาวพุทธดังแต่เก่าก่อนแต่ทุกวันนี้ศาสนาพุทธเราได้แผ่ขยายไปถึงทางยุโรปทางฝรั่งมังค่ามากมายไก่กองจนกระทั่งแม้กระทั่งองค์การสหประชาชาติก็ยังยอมรับในพุทธศาสนาเรายกย่องวันวิสาขบูชานั้นเป็นวันสำคัญของโลกดังที่พวกเราชาวพุทธก็ทราบกันดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเหตุที่ศาสนาของเราแผ่ขยายกระจายออกไป ได้อย่างกว้างไกลออกไปถึงทางยุโรปถึงทางฝรั่งมังค่าซึ่งเขาไม่มีพื้นฐานของความเป็นชาวพุทธมาแต่เก่าก่อนก็เพราะพวกเราชาวพุทธนี่แหละได้ทำหน้าที่ของตนด้วยดีก็คือคณะศรัทธาญาติโยมบาสุบาสิกาก็ทำหน้าที่ในการอุปถัมภ์บำรุงภิกษุสามเณรภิกษุสามเณรก็ไปทำหน้าที่ในการมุ่งหน้าในการศึกษาในการประพฤติปฏิบัติเมื่อมีความรู้ความฉลาด ในหลักธรรมทั้งหลายเหล่านั้นแล้วก็นำธรรมทั้งหลายเหล่านั้นแหละมาประกาศสอนต่อคณะศรัทธาญาติโยมเมื่อคณะศรัทธาญาติโยมได้ยินได้ฟังได้เห็นได้พบ เป็นตัวอย่างแล้วก็น้อมนำมาประพฤติปฏิบัติผลที่สุดภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาในพระศาสนานี้ก็ล้วนแต่เป็นผู้เฉลียวฉลาดในข้ออรรถข้อธรรมมีความเป็นผู้ทรงอรรถทรงธรรมอย่างสมบูรณ์ยิ่งเมื่อบุคคล ต่างๆทั้งหลายเช่นฝรั่งมังค่าต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นที่เขาไม่มีพื้นฐานของพุทธศาสนาแต่เมื่อเขามาได้พบได้เห็นได้ยินได้ฟังตามในหลักธรรมของพุทธศาสนาแล้วก็เชื่อถือว่าจะเป็นการปลูกศรัทธาให้ขึ้นมาต่อจิตต่อใจของบุคคลเหล่านั้นทั้งหลายได้เมื่อบุคคลต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นเริ่มปลูกศรัทธาขึ้นมาในพระศาสนาแล้วเขาก็น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติเมื่อประพฤติปฏิบัติเขาได้รับผลจากการปฏิบัติคือได้รับความร่มเย็นได้รับความสุขอบอุ่นจากธรรมะที่เขานำมาประพฤติปฏิบัติเข้าสู่จิตสู่ใจของเขามีธรรมะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงอยู่ภายในจิตในใจของเขาใจของเขาก็มีแต่ความเบิกบานมีแต่ความผ่องใสมีแต่ความสุขได้อย่างแท้จริงนี่แหละจึงทำให้เขาน้อมเข้ามาสู่ความเป็นชาวพุทธหรือน้อมเข้ามาในการเคารพศรัทธาในพระศาสนาและพร้อมกันนำเอาไปประพฤติปฏิบัติเพราะฉะนั้นพระศาสนาของเรานั้นจึงแผ่ขยายกระจายออกไปเพิ่มพูนมากขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันอันนี้ก็เพราะพวกเราทุกท่านทุกคนได้ล้วนแต่ได้ทำหน้าที่ของตนเองด้วยดีโดยเฉพาะอันนี้แหละเป็นหลักสำคัญอย่างยิ่งที่พวกเราชาวพุทธทั้งหลายนับตั้งแต่ภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาต้องเป็นบุคคลผู้มีความมุ่งมั่นต่อการ น้อมนำเอาหลักธรรมหลักวินัยนั้นมาประพฤติปฏิบัติเพื่อจะเป็นแบบอย่างให้ได้ต่อบุคคลที่เขายังไม่มีพื้นฐานหรือยังไม่ศรัทธาที่อยากให้ปลูกศรัทธาเขา ขึ้นมาให้ได้เพราะฉะนั้นพวกเราเราก็ต้องเตือนตัวเราเองว่าเราจะต้องเป็นแบบอย่างให้ต่อบุคคลต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นได้ เราจะเป็นแบบอย่างได้อย่างไรล่ะเราจะเป็นแบบอย่างได้ในชนิดที่ว่าเราจะต้องมีความตั้งอกตั้งใจขวนขวายในการศึกษาเมื่อเราศึกษามีความรอบรู้ฉลาดในหลักธรรมหลักวินัยแล้วเราก็น้อมนำมาประพฤติปฏิบัติทั้งภายนอกด้วยกายวาจาของเราต้องมีความสมบูรณ์ด้วยศีลด้วยธรรม เมื่อมีความสมบูรณ์ด้วยศีลด้วยธรรมแล้วกายวาจาของเราก็จะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือของศีลของธรรมก็มีแต่นำพาความร่มเย็นเป็นสุขให้เกิดขึ้นต่อการ จากการพูดจาต่อการจากการกระทำของพวกเราอย่างแน่นอนเพราะการพูดจาอะไรออกไปด้วยกระแสของธรรมะการกระทำอย่างไรออกไปด้วย ด้วยธรรมะแล้วล้วนแต่นำผลมาเป็นความสุขความอบอุ่นความร่มเย็นทั้งสิ้น เมื่อภายนอกเราก็ล้วนแต่สร้างความอบอุ่นความร่มเย็นด้วยศีลด้วยธรรมทั้งนั้นจิตใจของเรานับวันมีความเบิกบานมีความผ่องใสเพราะการกระทำที่ถูกต้องของเราภายนอกนั่นเองเมื่อจิตใจที่มีความเบิกบานความผ่องใสจากการกระทำของตนเองจากการอยู่ร่วมกันแล้วพอถึงเวลาที่เราจะมาอบรมจิตอบรมใจของเราด้วยจิตภาวนาด้วยอาศัยการปูพื้นฐานของภายนอกมาด้วยดีแล้วพอมาถึงภายในในการอบรมจิตอบรมใจของเราเราจะมาทำความสงบก็ตามเราจะอยู่กับพุทโธพุทโธพุทโธได้อย่างแนบแน่นเพราะไม่มีอารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายไม่ว่าจะฝั่งยินดีหรือยินร้าย เข้ามาเล็ดลอดเข้ามาก่อกวนจิตก่อกวนใจของเราเพราะเราไม่ได้เป็นผู้ที่สร้างอารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายขึ้นมาก่อกวนจิตก่อกวนใจของเรานั่นเอง จิตใจของเราจะมีความสงบได้โดยง่ายเมื่อพื้นฐานที่เราได้อบรมจิตใจให้มีความสงบแล้วต่อจากนั้นการเดินทางด้านปัญญาคือรู้จักคิดรู้จักพิจารณาแยกแยะคลี่คลายไต่ตองตามสภาพความเป็นจริงของเขาไม่ว่าสิ่งใดก็ตามที่มาสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายของเราที่จิตเป็นผู้รับทราบนั้นสภาพความจริงแท้ของเขาเป็นอย่างไร ก่อนที่เราจะไปยึดมั่นถือมั่นเขา ไปเสกสรรปั้นแต่งเขาหรือไปตั้งความยินดีหรือยินร้ายในสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเราก็ต้องมาพิจารณาให้แยบคายให้รอบรู้ตามสภาพความเป็นจริงของเขาเสียก่อนเขามีความจริงอย่างไรในอนิจจังทุกขังอนัตตาหรือในความเป็นอสุภะอสุภังสิ่งทั้งหลายเหล่านี้แหละเป็นสิ่งที่พวกเรานักปฏิบัติจะต้องพิจารณาแยกแยะให้เห็นตามสภาพความเป็นจริงของมันขึ้นมาด้วยปัญญาของเราให้ได้ ถ้าเราพิจารณาเห็นตามสภาพความเป็นจริงของมันแล้วเชื่อเถอะว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมาสัมผัสกับเพียงตาหูจมูกลิ้นกายของเราไม่สามารถมากดขี่เหยียบย่ำทำลายจิตใจของเราได้ตั้งแต่เก่าก่อนอีกอย่างแน่นอน เพราะจิตใจนี้ไม่ได้ไปแบกหามสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเป็นเพียงแค่เกี่ยวข้องกันตามเหตุตามผลไม่ว่าสิ่งที่น่ายินดีหรือน่ายินร้ายก็ตามเถอะเรามีเหตุผลอย่างไรที่อยากไปเกี่ยวข้องกับสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น ถ้าพ้นจากเหตุผลที่อยากไปเกี่ยวข้องเราก็วางสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเสีย ออกไปจากจิตจากใจเขาเสียว่ามันเป็นสภาพธรรมชาติว่ามีเกิดก็มีดับไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเกิดขึ้นมาแล้วไม่ดับเพราะฉะนั้นในสิ่งที่น่ายินดีเขาเกิดแล้วเขาก็ดับสิ่งที่น่ายินร้ายเขาเกิดแล้วเขาก็ดับเมื่อเขาดับไปเขาก็ดับไปตามธรรมชาติของเขาเขาเกิดเขาก็เกิดตามเหตุตามปัจจัยของเขาจิตของเรานั้นก็วางตัวเป็นอิสระขึ้นมาจากการแบกหามจากการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นและจิตของเราจะเป็นทุกข์จากสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นได้อย่างไร มันย่อมเป็นไปไม่ได้เพราะไม่มีสิ่งใดปีนเกลียวซึ่งกันและกันล้วนแต่อยู่ด้วยความจริงล้วนๆเมื่ออยู่ด้วยความจริงล้วนๆมันไม่มีสิ่งใดมาปีนเกลียวกันแล้วมันก็ไม่มีสิ่งใดหนักสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเขาก็ไม่ได้หนักเราก็ไม่ได้หนัก นั่นต่างอันต่างจริงอยู่ด้วยตามสภาพความเป็นจริงของแต่ละสิ่งแต่ละอย่าง มันก็มีแต่ความสุขเท่านั้นเองเนี่ยนี่แหละสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ล้วนแต่เกิดขึ้นมาจากการประพฤติปฏิบัติของพวกเราด้วยกันทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นพวกเราทุกท่านทุกคนเนี่ยน้อมนำพากันน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติเพื่อความเป็นผู้ทรงอรรถทรงธรรมดังที่กล่าวมาด้วยกันทุกท่านทุกคน รับพรนะรับพรอนุโมทนาให้พร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะยิโตทินังเปตานังอุปกปติ เอชิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา ติโย วิวัชชันตุสัมภโล วินัยสตุมันเตภาวัตวันตารายโย สุขี กายโยโก ภาวะอภิวันทนาเส ริสานิจัง ทายปัจจายโน ใจตาร ธรรมา ทันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง อากะโตเวปัสนานังอาคังธรรมังวิชานตัง อังเกปุเทปัสนานังดาเขเนเยอนุตเร อังเกธัมเมปัสนานังวิราโกปัสเมสุเข อังเกสังเกปัสนานังปุญญาเตนะอนุตเร อังกัสมิงดานังดาดตังอาคังปุญญังปวัตติ อังกังอายุจวันโนจายาโสเกติสุขังพลัง อากาสดาตเมทาเว อาคาธรรมาสมาหิโต เด วะปุตโตมโนสวา อาคาปะโตปะโมทติ ติภวะตุสาปมังกรังราคันตุสาปเทวตา สัมภพุทธานุภาเวนัยสดาโสติภวันตุเตภ วะตุสาปมังการังราคันตุสัพพเทวตา มนุภาเวนัยสทาโสติภวันตุเตภ วะตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สัมปสังฆานุภาเวนัย สทาโสติภ วันตุเต จัดอาหารทานกันเด้อจัดอาหารทานซะก่อน ดูแลแบ่งปันกันไปทั่วถึงเด้อ อาหารทานอาหารซะก่อน